ครับ
ค่ะนะคะ สวัสดีนะมาเจอกันนะช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองนะวันนี้ก็นะ มีพัสดุนะจากคุณแม่หทัยชนกนะคะ คุณแม่จ๋าก็ อ่าไม่รู้นะว่าคุณแม่นะฝากอะไรนะคะ มาให้นะครอบครัวนะคะอ่าแม่แตงโมน้องแหลมทองนะพ่อพดลุ้นลุ้นอ่าคุณแม่ก็ไม่ได้บอกมาด้วยนะคะ คืออะไรล่ะพ่อ
ไม่รู้เสื้อผ้า
อ่าพ่อพดบอกว่าไม่รู้อ่าลุ้นนะคะ คุณแม่จ๋าอะไรครับหมูอ้วน อุ๊ย จะเอ อุ๊ยมีกล่องเล็กด้วยนะคะ
อันนี้เป็นเสื้อผ้าครับ
นี่มีกล่องเล็กมาข้างในด้วยโอ
อันนี้เป็น้
ยเสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว
อุ๊ยกลับขอบพระคุณนะคะ คุณแม่หทัยชนกนะคะ
อันนี้เป็น กางเกงยีนหรือเปล่าหรือเปล่า
เป็น เป็น เป็นอะไรล่ะพ่อ อุ้ยเป็นผ้า
โอ้ผ้า ผ้าผ้าไหม
อาแกะดูก่อนพ่อก็กราบขอบพระคุณคุณแม่หทัยชนกนะคะ คุณแม่จ๋า อ่า คุณแม่ก็ส่งเสื้อนะคะ แขนยาวนะเสื้อกันหนาวนะคะ มาให้ อ่าครอบครัวนะคะ แม่แตงโมน้องแหลมทองนะสงสัยจะเป็นของพ่อพจน์หรือเปล่าเนาะเห็นพ่อพจน์บอกว่ารอบก่อนพ่อพจน์ของเราไม่ได้ใช่ไหมล่ะพ่อ <laughs> ครับ อ่ากล่องเล็กก็จะเป็นอะไรเนาะนะคะ คุณแม่จ๋า อ่าพ่อพจน์ของเราลุ้นลุ้นลุ้น
ต้องทดแรงๆ
อะไรเอ่ยพ่อ อ่ะพ่อพจน์ของเรา
โอ้แว่นตา
โอ้ยยังไม่เห็นเลยพ่อพจน์บอกว่าเป็นแว่นตาแล้วนะคะคุณแม่จ๋า
<laughs> ก็เห็นกล้องเนาะ
อุ
เห็นกล่อง้เห็นกล่องเห็นกล่อง
ย รีเบน จะเออ่ะพ่อพจน์ของเราลองก็กราบขอบพระคุณนะ คุณแม่หทัยชนกนะคะ คุณแม่จ๋าคุณแม่ก็เมตตานะคะ เป็นเสื้อหุย ถูกใจพ่อพจน์ของเราเลยนะคะ คุณแม่จ๋า อุ้ย
ขอบคุณอย่างสูงครับคุณแม่ครับ
คุณแม่หทัยชนก
หทัยชนกนะครับขอบคุณอย่างสูงครับหลานน้อยรอๆไหมลูก
เอ จะเออะดูพ่อพจน์อุ้ยใส่แล้วไหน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 อุ้ยรูปหล่อขึ้นเยอะเลย
<laughs> ขอบคุณอย่างสูงครับ
<laughs> พ่อพจน์ อ่ะพ่อพจน์มีการหัวเราะจะเอ อาหมูอ้วนนะขอบพระคุณค่ะคุณแม่หทัยชนกก่อนเร็วๆขอบคุณครั
ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ
บ อ่ะขอบคุณครับก่อนเร็วๆย่อด้วยเร็วๆย่อด้วยเร็วๆขอบพระคุณคุณแม่หทัยชนกก่อนเร็วๆก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่หทัยชนกนะคะ คุณแม่จ๋านะสำหรับเสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็แว่นตานะคะ แล้วก็อ่าแกะอันนี้ด้วยพ่ออันนี้ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเอาพ่อจัดรีเบนก่อน
เอก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่หาอุ๋ยพ่อพจน์บอกว่าเดี๋ยวขอจัดรีเบนไว้ก่อนนะคุณแม่จ๋าโอ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย
ของแท้ของแท้ของแท้
อุ้ยของแท้ ยิ้มใหญ่เลยนะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่หทัยชนกนะคะอ่ะพ่อ
ต่อไปก็
เอ ต่อไปก็ อ่านี่พ่อมันนี่มีตรงรูดนี่ก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่หทัยชนกนะคะ
ต่อไปก็เป็นผ้า ผ้าไหมของแม่ฟานหรือเปล่าเนาะ
อันไหนคืออะไรเอ
อาจจะเป็นของแม่ฟานนั่นนะครับ
่ย
แต่แท
อุ้ย
้
เป็นกางเก
กางเกงของแม่ควาน
ง อุ้ยอ่ะพ่อพ่อในอ่ะอ่ะโชว์ก่อนพ่ออ่ะ
นี่ครับ
อุ้ยก็สวยมากๆเลยนะก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่หทัยชนกนะคะคุณแม่จ๋า อ่าแม่ผาก็ชอบนะใส่กางเกงขายาวด้วยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคุณแม่หทัยชนกนะคะ
อีกอีกผืนหนึ่งครับ เอออีกสองผืนสองผืน
อ่าก็อุ๊ยคุณแม่ฝากมาให้นะคะ แม่พานะเป็นกางเกงสามตัว
โอ้สองผืนสองผืน
สองเออสองตัวนะอุ้ย
อันนี้เป็นลาย ลายแดน
สวยมากๆเลยนะคะคุณแม่หทัยชนกจ๋านะก็ครอบครัวนะคะแม่พา
อันนี้สงสัยอาจจะเป็นของ
นะคะพ่อพจน์น้องแตงโมน้องแหลมทองนะคะก็กราบขอบพระคุณนะ
คุณพ่อพานโอ้คุณ พี่อาร์ม
อ่ะอันนี้ด้วยพ่ออ่ะกลางอันนี้ด้วย
อาจจะเป็นของพี่พี่อาร์ม
อะไรเป็นของพี่อาร์ม
นี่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 อาจจะเป็นของพี่อาร์มแท้ๆ
<laughs> นี่นะคะก็อุ้ยนะคะแม่นะคะคุณแม่หทัยชนกก็เมตตานะฝากเสื้อกันหนาวนะมาให้
ครับ นี่ฮอฮอพี่อาร์มด้วยนี่
อ่าเป็นตัวที่สามแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่หทัยชนกนะคะคุณแม่จ๋านะก็ขอให้คุณแม่หทัยชนกนะคะและครอบครัวนะคะคุณแม่จ๋าก็อาร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นนะคะมีอายุมั่นขวัญยืนนะคะคุณแม่จ๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรงในทุกๆวันนะคะอ่าคุณแม่ก็เมตตานะคะอ่าส่งมานะคะให้ครอบครัวนะคะแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะก็เป็นรอบที่สองแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่หทัยชนกนะคะคุณแม่จ๋าอุ้ยนะกางเกงสวยมากๆเลยนะคะ
ไหนก็ได้ฮออาร์มนี่ นี่ฮออาร์ม
อะไรพ่อโพส
สอง
<laughs> ดูพ่อโพส
สามสิบ
อ่าสวยมากๆเลยนะคะคุณแม่โอ้ยเดี๋ยววันนี้แม่พาจะใส่เลยนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่าสวยมากๆเลยนะคะก็
ครับ วันนี้ก็มีงานลอยกระทง
อ่ามาถึงนะคะอ่าวันนี้ก็ลอยกระทงด้วยเดี๋ยวแม่พาจะได้ใส่ไปงานลอยกระทงนะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่หทัยชนกนะคะคุณแม่จ๋าอ่าพ่อพจน์
ครับ
พ่อพจน์ดีใจได้แว่น
ขอบคุณอย่างสูงครับคุณแม่หาไทยนกนะครับเพราะว่าพ่อพันก็ไม่เคยได้นะครับ
เออ พ่อขวัญไม่เคยได้
รีเบนอย่างดีครับ
อ่ะดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อนุอยากได้อะไรเลย
ก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่หทัยชนกนะคะคุณแม่จ๋า
ขอบคุณคุณแม่หาไทยนก
อ่าขอบพระคุณครับขอบคุณครับอายอด้วยครับยอด้วยอ้วน
ครับพอแล้ว ครับอายอกไว้สวย
อายอสวยๆครับผมอ่าดูนะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่หทัยชนกนะคะคุณแม่จ๋านะที่
ๆ ขอบคุณครับเลย
อาเมตตา
ครับ
นะคะครอบครัวนะคะแม่พานะคะกับพ่อพจน์แม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะมาโดยตลอดเลยนะคะคุณแม่จ๋า
ครับ ขอบคุณครับ ที่มอบรีเบนให้นะครับ
โอ้ย
ของแท
ยิ้มน้อยยิ้มให้ญ่นะคะ
นะครับ
คุณแม่จ๋า อุ๊ยปอโพดบอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะอ่ายังไม่เคยได้นะคะ คุณแม่จ๋านะก็อู้ยนะเพิ่งได้นะจากคุณแม่หทัยชนกนะเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าล่ะพ่อ
ครั้งแรกครับครั้งแรก
โอ้ยครั้งแรกครับ
โอ้ยใสมากครับ
อุ้ย <laughs> อะดูดูหมูอ้วนใส่แล้วเหรอหรือเปล่าเนาะหมูอ้วนดูหมูอ้วนหมูอ้วนอาอะไรล่ะอ้วน
เอาเอาเอาหนูอยากได้ปะลูกอยากได้ไหม
อ่ะหมูอ้วนอยากได้เอาหมูอ้วนใส่ไม่ได้หรอกครับผมนะ เอ้นะก็เอาดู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  อะไรล่ะจะแกล้งพ่อโพสเฉยเลยอะไรเลยพ่ออะไรเลยให้หนูขอบคุณคุณแม่หาไทยชนกก่อนขอบคุณครั
เอาหอมแก้มพ่อก่อน ครับว่าลูก คร บ อาช่วยๆเลย
บ อ่ะย่อล้อๆก่อนเร็วๆย่อล้อๆก่อนเร็วๆอุ้ยดูแม่โมของเราแม่โมของเรานะคะก็อุ้ยสวัสดีนะสวัสดีแทนลูกชายนะก็แบบหนาเร็วมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋านะก็อ่าวันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่หทัยชนกนะคะเฮ้มีกล่องเล็กนะคะฝากมาด้วยนะคะพ่อพจน์ของเราก็ดีใจมากๆเลยนะคะจะถอดหรือเปล่าเนาะวันนี้ดี
รอสวยๆ งอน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 ครับเป็นงอน ใสเงียบเลย ขอบคุณครับลูก
<laughs> อ่ะอ้วนขอบคุณครับเอก็นะคะหน้าหนาวแล้วนะคะ
ครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเพราะว่าพ่อควานก็สายตาไม่ค่อยดีนะครับบางครั้งก็แดด แรงนะครับพ่อควานก็เจ็บตานะครับ ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่หทัยชนกนะครับ ที่เสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์นะครับมาซื้อแว่นนะครับให้คุณพ่อควานแล้วก็ซื้อ เสื้อผ้า
อโป <laughs> ดูดูเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคุณแม่
ซื้อเสื้อผ้าให้
อะไร
พี่อาร์มแล้วก็ซื้อกางเกงให้แม่ควานนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณแม่หทัยชนกครับ
อ่านะคะก็ดูนะคะ นี่ก็นะสุดยอดมากๆเลยนะสำหรับหมูอ้วนนะคะแม่แม่จ๋าอะไร <laughs> เอาหนูเรากินผลไม้ดีกว่าครับผมเนาะอ้วนเนาะโอ้ยดูนะคุณแม่จ๋า อ่ะก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่หทัยชนกนะคะที่เมตตานะคะ
นี่รอหน่อย
อาเสื้อกันหนาวนะคะกางเกงนะแว่นนะคะมาให้นะคะก็อาครอบครัวนะคะแม่น้องแตงโมนะคะพ่อควานแม่ควานนะพี่อาร์มนะคะก็ขอให้นะคุณแม่หทัยชนกนะคะและครอบครัวนะคุณแม่จ๋าอากิจการงานของคุณแม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะคิดสิ่งไหนให้สมหวังดังปรารถนานะคะคุณแม่จ๋านะคะก็อาร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นนะคะคุณแม่จ๋านะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงในทุกๆวันนะคะคุณแม่อาดูฝั่งนู้นอะไรล่ะจะขออะไรอีกล่ะครับผม นะหนูจะขออะไรอีกล่ะครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
ก็พอดีเลยนะคุณแม่จ๋าวันนี้วันลอยกระทงด้วยนะอุ้ยแม่พานะคะก็มีกางเกงสวยๆนะคะได้ใส่ไปเที่ยวแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้แม่พาก็จะพาพ่อโพสนะพี่อาร์มนะคะไปลอยกระทงนะที่
ครับเลย อะไรน้อยไปด้วย
อ่าบ้านตะมุงนะคะคุณแม่จ๋าก็จะไปแป๊บเดียวนะลอยกระทงเสร็จก็จะรีบกลับมานะเพราะว่าอาจจะต้องมาดูแลนะสองแม่ลูกด้วยนะคะแม่แม่จ๋าก็ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะ อุ๊ยดูพ่อพ่อ <laughs> ใส่ดูใส่ไปดูกระจกต่อนะคุณแม่จ๋าโอ้ย แอนะคะมีคนหือแว่นแล้วนะครับหนึ่งอัตราครับผมหมูอ้วน เอนะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋านะคะที่เมตตานะคะก็หน้าหนาวด้วยนะคุณแม่ก็มีเสื้อกันหนาวนะคะมาให้นะคะอ่าพ่อควานแม่ควานพี่อาร์มนะคะก็สามตัวนะคะมีกางเกงของแม่พาก็สองตัวนะมีแว่นของพ่อโพสด้วยนะอีกหนึ่งอันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่หทัยชนกและครอบครัวนะคะคุณแม่จ๋าอุ้ยดู <laughs> ฝั่งนี้
เก็บไว้ก่อน
ไม่ค่อยจะเฮอหรือเปล่าล่ะคะแม่แม่จ๋าดูนะคะ อ่ะขอบคุณคุณแม่อีกครั้งเร็วพ่อเดี๋ยวแม่จะได้ปิดอ่าคลิปนะคะ
ขอบคุณอย่างสูงครับคุณแม่ครับขอบคุณอย่างสูงนะครับขอให้คุณแม่โชคดีมีความสุขนะครับขอให้ร่ำให้รวย ทุกทุกวันนะครับหมดทุกหมดโศกหมดโรคภัยนะครับที่มาทำบุญกับช้างตกงานนะครับสองแม่ลูกนะครับอาละน้อยแหลมทองกับแม่น้องแตงโมนะครับพ่อควานแม่ควานก็ขอสาธุสาธุสาธุ ให้คุณแม่ร่ำรวยยิ่งขึ้นครับสาธุครับ
ค่ะนะก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่หทัยชนกนะคะคุณแม่จ๋านะคะอ่าขอให้คุณแม่หทัยชนกและครอบครัวนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะอ่ากิจการงานของคุณแม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะคิดสิ่งไหนให้สมหวังดังปรารถนานะคะคุณแม่จ๋านะคะ อ่าวันนี้แม่พานะคะก็ขอจบคลิปนะคะเพียงแค่นี้นะคะคุณแม่จ๋าสวัสดีค่ะ